สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้หน้าจืดมากแต่ขอทาลิปสติกก่อน หน้าจืดมากเลยทุกคน อ่ะ ทาแล้วให้มันมีแบบสีสันนิดนึง ไม่เหมือนคนป่วย คือแบบมันจะป่วยอะไรขนาดนี้ทุกคน โอเค ดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งหรือเปล่าทุกคน ดีขึ้นมานิดนึง ไม่ป่วยแล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันต่อเลยนะจ๊ะ วันนี้เราก็จะมานี่เห็นเปล่าอะไรเอ่ย เยลลี่ไข่ดาวค่ะทุกคน พี่ปอได้มาสักพักหนึ่งแล้วแต่ไม่มีเวลารีวิวเลยนะ วันนี้ก็เลยจะมารีวิวให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เยลลี่ไข่ดาวนะ ตกแล้วอันละประมาณ 25 บาท พี่ปอซื้อยกกล่องมาเลยนะทุกคน นี่ยกกล่องมาเลย กล่องมี 10 อันนะทุกคน ถ้าซื้อแบบกล่องมันจะถูกกว่า ซื้อเป็นชิ้น พี่ปอก็เลยซื้อยกกล่องมานะ นี่มันมีอะไรบ้าง มันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาดูนะจ๊ะ เป็นเยลลี่มาให้นะคะ เสร็จแล้วเขาก็มี มีด กับส้อมอันเล็กมาให้นะ แล้วก็มีเป็น อันนี้น่าจะเป็นซอส นี่เป็นซอส แล้วก็ ผงป๊อปแปะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะ ว่ามันจะเป็นยังไง น่ารักแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวพี่ปอขออนุญาตวางก่อนนะ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองทำให้ดูนี่ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องแกะให้นี่ก่อน เขาเรียกอะไรเยลลี่ โอ้ยน่ารักอะทุกคน มีน้ำด้วย มีน้ำอยู่ข้างในด้วย มีน้ำด้วย มีน้ำ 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 น้ำหยดเห็นป่ะ น้ำหยด น่าจะหวานหวานหรือเปล่าน้ำมันไม่แน่ใจนะ ยังไม่ได้ลองชิมเลยอะ โอ้แพ็กเกจเลิศมากเลยทุกคน 25 บาท น่ารักมาก ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวพี่ปอจะใส่ไอ้ผงป๊อปแปะลงไปนะ มันจะได้ดูแบบปิ้งป้องแป้งป้องเหมือนทอดไข่อะ นี่ใส่ลงไปแล้วนะ อุ้ยยังไม่ทันทอดเลยดังแล้วอ่ะ <laughs> ก่อน นี่มีผงสองสีอุ้ยกระเด็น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 เลยทุกคน นี่ พอมันเจอน้ำมันก็จะแบบ ได้ยินไหมมันป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะเดี๋ยวพี่ปอจะใส่ลงไปนะ เอาไข่จุ่มลงไปนี่ แป๊บนึงนะ มือใหม่หัดทำนิดนึงเฮ้ยน่ารักอะทุกคน เฮ้ย นี่ ไม่มีเตาเนาะอุ้ยถ้ามีเตาคงน่ารักอะ เห็นไหม ได้ยินไหม ไม่มีเตา เดี๋ยวเราจะมาใส่เขามีซอสสีเหลืองๆมาให้ เอ้ยไม่ใช่ น่าจะเป็นซอส ทำให้มันแบบน่ารักอะ เดี๋ยวพี่ปอจะใส่ซอสลงไปนะ อุ้ย คล้ายๆแม็กกี้อะทุกคนดูดิ คล้ายๆแม็กกี้อะ พวกซอส อะไรนะที่กินกับไข่อะ เฮ้ย สุดยอดอะ น่ารักน่ารัก เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูนะว่าจะอร่อยหรือเปล่านะ อ๋อ นี่มันเป็นช็อกโกแลตนะทุกคน ไอ้ซอสนั่นน่ะ เป็นช็อกโกแลตนะ โอ้ น่าเล่นมากเลยอะทุกคน น่าซื้อมาลองมากเลยทุกคน ตกแล้วชิ้นละ25 บาท น่าจะใช่นะ25 บาท ถ้าพี่ปอจำไม่ผิดอะ25 บาท เดี๋ยวก่อนกินยังไงดีกว่า คือมันน่ารักเกินไป แล้วพี่ปอใส่ ช็อกโกแลตซะเยอะเลยอะจะเห็นไข่ไหมเนี่ย ว้าย ล่วง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เหลืออีก สี่ชิ้นเหลืออีก3ชิ้นเหลืออีก3ชิ้น กิ้งกระดกกระแดกไปนู่นเลยทุกคน นี่ โอเคมันกิ้งไปแล้วทุกคน โอ้โห มันลื่นมากเลยทุกคน กินแล้วกัน จะบอกว่า ช็อกโกแลตที่เขาให้มา ช็อกโกแลตอร่อยมาก เฮ้ยอร่อยทุกคน แนะนำให้กินเลยแหละ น่ารักและอร่อยด้วย จ้า นี่ โห อร่อย นิ่มมาก อันเดียวไม่พอแน่นอน บอกไว้เลย อร่อยสุดๆเลยทุกคน สุดๆจริงๆ ในความคิดไม่คิดว่ามันจะอร่อยนะ คิดว่าเป็นแค่แบบว่ากระแสอะไรมาแบบนี้เห็นเขากินกันเยอะแล้วอะ แต่คือแบบเฮ้ยมันอร่อยจริงๆ นี่หน้าตามันเป็นงี้ มันจะมีหลายสีนะทุกคน แต่แม่ค้าบอกว่า รสชาติมันเหมือนกัน ต่างกันแค่สีกล่อง แต่อันนี้ก็ไม่รู้นะว่าจริงหรือเปล่า พี่ปอก็ซื้อมาแค่กล่องเดียวเนี้ย มันจะเป็นสีชมพูเห็นไหมกล่องมันก็จะน่ารักมากตะมุตะมิมากเลยทุกคนดูดิเห็นปะ เฮ้ยน่ารักลองเอาไปเล่นกันดูนะจ๊ะ นี่กินดูนะจ๊ะทุกคน นี่ โอเคค่ะ จบกันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ดีเลิศมาก ไว้เจอกับพี่ปอใหม่ในคลิปต่อไปนะคะทุกคนไปแล้วจ้าโอ้ยดีมากเลยทุกคนจะบอกว่าน่ารักมาก